สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพาไปดูทุ่งดอกกระเจียวครับผม มาเริ่มที่ อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามครับ ตอนนี้ตอนเช้าครับ เดี๋ยวดูมีร้านข้าวไหม มี9ชนิดครับ ซื้อตั๋วครับ ผู้ใหญ่ 30 เด็ก 20 นี่ครับขึ้นรถนี้ไปครับ
หนึ่งในดินแดนแห่งทิวทัศน์สวย
ลานกลางเต็นท์ครับ
ป่าใหญ่ มีช้างหลายดอกไม้งามคือนามวีรบุรุษ
มีมะกุเทศด้วยครับ
พระใหญ่สมัยทวารวดีค่ะหนูชื่อนางสาวพันออนชาขุนทศเป็นมัคคุเทศก์อาสาที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ บริเวณทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะชมสายหมอกในยามเช้าหรือพระอาทิตย์ตกในยามเย็นก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้ที่นี่เลยค่ะส่วนนักท่องเที่ยวท่านใดที่ไม่มีเต็นท์หรือไม่ได้นำเต็นท์มานะคะก็สามารถติดต่อขอเช่าเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว5สายพันธุ์ในประเทศไทยมีทั้งหมด11สายพันธุ์อุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรานะคะมีทั้งหมด4สายพันธุ์ค่ะได้แก่ดอกกระเจียวดินดอกกระเจียวแดงดอกกระเจียวขาวและดอก
รถมาจอดตรงนั้นครับ ผาสุดแผ่นดิน เดินไปโน่น นะครับแหลมๆครับ20 องศาครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรัก 2 กิโลเมตร 60 นาที 2 กิโลครับ ผาก่อรักครับ ตรงนี้ครับ แต่เขากันลวดไว้ กระเจียวขาวครับ ปื๊ด สถานีที่ 8 หินก่อรัก 180 ถึง 230 ล้านปีมาแล้วโอ้ยนานกว่าไดโนเสาร์อีก อ๋อ มันคงอยู่ด้วยกันแหละ เพราะไดโนเสาร์มัน 65 ล้านปีสูญพันธุ์แล้วเนาะ อ๋อ สงสัยก้อนนี้ครับ เป็นรูปหัวใจครับนะ ตรงนี้เยอะสุดครับ เดินมา เหมือนทุ่งที่สุดแล้วตรงนี้ <laughs> เดินมาทะลุตรงร้านค้าครับ มีห้องน้ำ นู่นที่รถจอดอยู่ตรงนู้น อันนี้ ลานดอกกระเจียวครับ เดี๋ยวพาเดินอีก ระยะทางประมาณ 1,000 เมตร ห้ามลงทุ่งฝ่าฝืนปรับ 500 อันนี้กังหัน
อำเภอเทพสถิต
เทพสถิตใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้พี่ฝั่งนี้
ฝั่งทับใหญ่ครับ
ทับใหญ่เป็นของชัยภูมิเนาะ อ๋อผมคิดว่าภูทับเบิกอะพี่ภูทับเบิกอยู่ไหนเนี่ย
ครับภูทับเบิกจะอยู่ ฝั่งทางด้านหน้านู้นครับเห็นแล้วครับ
ทางนี้ อ๋อ
ภูทับเบิกเหรอ
ไกลไหมทางนี้
มันมองไม่เห็นหรอกมันไกล
ขอบคุณครับพี่ครับ
ฝั่งเพชรบูรณ์นะครับ
เดินเป็นวงกลมครับ ผาสุเพนดินเดินไปนู่น ปื๊ด แล้วตรงนั้นครับร้านค้า แล้วก็เดินไปนี่ ทุ่งดอกกระเจียวตรงนั้นครับสวยๆ นี่ครับแล้วก็เดินกลับมานี่ ลานหินนอ เป็นแบบนี้ครับมีแค่นี้แหละ มีร้านค้าครับ เดินไปนู่นครับ100 เมตร
จะได้ปีพี่มาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ทำปีอย่างนี้
100 เมตรครับ
ขึ้นไปสูงๆ
หินฟีฟ่า50 เมตร หินถ้ำมอง14 เมตร หินฟีฟ่าครับ เหมือนซะด้วย นี่ครับถึงแล้วครับ โอ้ถ้าวันแดดร้อนๆก็น่าจะ <laughs> ได้เรื่องอยู่ โชคดีครับวันนี้ เมฆเยอะ